บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนพี่ๆทำวุ้นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่จ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
มาเริ่มกันที่ส่วนผสมของวุ้นนมสตรอเบอรี่ก่อนค่ะ วันนี้จะใช้เป็นนมสดรสสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะคะ ผงวุ้นค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่าจ้า ส่วนที่สองวุ้นโยเกิร์ตนะคะ เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ สตรอเบอรี่สด ผงวุ้น น้ำตาลทราย สุดท้ายน้ำเปล่าจ้า เริ่มจากทำวุ้นนมสตรอเบอรี่ก่อนนะจ๊ะ น้ำเปล่ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ผงวุ้นค่ะ ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีจ้ะ พอครบ สิบห้า นาทีที่แช่วุ้นเอาไว้เราก็ยกขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ คนให้วุ้นกระจายตัวหน่อยใช้ไฟกลางนะคะ เราจะต้มให้วุ้นสุกก่อนค่ะ พอวุ้นเดือดแบบนี้ เราจะเคี่ยววุ้นสักครู่หนึ่งนะคะหรี่ไฟอ่อนก่อนจ้ะ เคี่ยววุ้นเอาไว้อีกสามนาทีค่ะ พอครบเวลาสามนาทีที่เราตั้งเอาไว้แล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายจ้า มั่นใจว่าน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ตามด้วยนมสตรอเบอรี่เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะจ๊ะ ในขั้นตอนตรงนี้หมูจะเอาแค่ให้ละลายเข้ากันดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สเลยจ้า วันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยขนาดเจ็ดออนซ์นะจ๊ะ ตัววุ้นนะคะ กรณีที่ถ้าทำเยอะๆ ยกลงจากเตาแล้วก็กรองผ่านกระชอนซะก่อนก็จะดีนะคะ เนื้อก็จะได้เนียน แต่วันนี้หมูไม่ได้กรองนะคะ เพราะว่าทำไม่เยอะค่ะ หนึ่งสูตรของเราวันนี้ก็จะได้ประมาณสี่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพัก วุ้นเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวแข็งก่อนจ้ะ จะยังไม่นำเข้าตู้เย็นนะ มาต่อกันที่ส่วนของวุ้นโยเกิร์ตนะคะ เหมือนเดิมเลยจ้ะ น้ำ เราจะแช่ผงวุ้นค่ะ สิบห้า นาทีเหมือนกันจ้ะ ครบ สิบห้า นาทีที่แช่ไว้แล้วจ้ะ ยกขึ้นตั้งเตานะจ๊ะ ต้มวุ้นค่ะ ให้เดือด ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะจ๊ะ พอวุ้นเดือดแล้วก็หรี่ไฟค่ะ เป็นไฟอ่อน เคี่ยว สาม นาทีเหมือนกันจ้ะ ครบ สาม นาทีที่เคี่ยวไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ให้ละลายให้ดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่เราจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ออกเยอะเลยค่ะ เราเอามาทำขนมได้สบายๆ หลังจากใส่สตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้ส่วนผสมกลับมาร้อนอีกรอบนึงนะคะ ต้มสักครู่หนึ่ง เอาแค่แบบว่าให้พอร้อนๆนะคะ สังเกตดูเนาะ เขาจะมีควันขึ้นเนาะ ไม่ต้องรอให้กลับมาเดือดใหม่ก็ได้นะจ๊ะ เราก็จะใส่โยเกิร์ตเลยค่ะ อืม ตอนนี้เนี่ยหอมมากเลยค่ะ ผลไม้สดเนี่ยกลิ่นจะหอมมาก หมูจะคนแค่พอเข้ากันพอนะคะ ถ้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วหมูก็ปิดแก๊สเลยจ้า ยกลงได้เลย น่าทานมากเลยค่ะ ดูสิ นี่สตรอเบอรี่เต็มเลย วุ้นของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วพอดีเลยค่ะ เนี่ย ดึงๆได้เลยนะคะ หมูจะช้อนเนื้อสตรอเบอรี่นะคะ แบ่งเฉลี่ยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตักมาพร้อมกับน้ำอะค่ะ มันจะควบคุมปริมาณเนื้อไม่ค่อยได้เนาะ เดี๋ยวบางถ้วยก็ได้เยอะบางถ้วยได้น้อยนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยวุ้นโยเกิร์ตเลยจ้า สุดท้ายค่ะ หมูจะแต่งด้านบนด้วยสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่งเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วุ้นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ น่ารักเนาะ หอมหอมเลยล่ะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็วางไว้ให้เขาเซตตัวก่อนนะจ๊ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ